นี่ดูบนเขาให้ครอบคลุมนะ
เท่าไหร่วะ ลูกเดียวน่าจะพังแล้ว
ดูอีกแน่นอนครับนั่นบอกแล้ว
โอ้โหประตูสองชั้น
ไปเลยครับแปะไปเลยแปะไปเลยเอาไปแปะเลย
ต่อไป
ไปเจาะตามประตูเลยนะครับผมจะไม่อะไรผมจะเจาะตามประตูเข้าไปชั้นกลางแล้วผมจะงัดขึ้นบนนะครับ รอสักครู่ครับเดี๋ยวมี
มีอีกปะวะ
อีก
ไป
ที่3แล้ว เทจัดไปวู้ฮู้
จังหวะ เหลือทางนี้
เจอประตูเลี้ยวว่ะโคตรเร็วเลยว่ะ
แรงจะออกไปยิงทางไหนวะเนี่ย
ไปเลย ไปแปะเลยมีประตูเลี้ยวสักกี่อันกัน
ไป อ่ะโหชนวนยาวกี่เมตรวะเนี่ย ชนวนไม่ค่อยจะทันใจเลย อย่าบอกนะมันล้อมไปอีกอะ
เลย ไปบึ้มมึงทั้งบ้านเนี่ย ไม่ได้เอาปืนมาเหรอ
อย่างกำหนดสว่านมาเจาะบ้านโจร
ของป้อมลูกซองนะกลัวมากเลยป้อมลูกซองเนี่ย ไปเปิดประตูไว้ว่ะยัดเค
โอ้โหเปิดไว้หมดเลย
เฮ้ยได้ airdrop ได้ airdrop
อ้าวได้ airdrop ด้วย แต่ข้างบนแม่งล็อกหมดเลย
ชั้นบนเจาะได้เจาะชั้นบนได้
งั้นเอายิงกระจุยเลยก่อนมั้ง
เลยแปะเลย
ไอ้ลบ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  เอาโล่งไปอีกอะ โอ้โห
นะ
ซับซ้อน
เอาไปแปะเลยก็ได้พี่เอาไปแปะเลย
ได้ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลย เดี๋ยว มาแล้ว บึ้มสักทีเลยหลก ได้อย่างงี้ดิ มีอีกป่ะบันไดพี่บันได ตู้
แปะเลย
ประตูอยู่ไหนเนี่ยพี่ สองบานเลย โอ้โหชนวนยาวประมาณนะ10 เซนนู้นนะ ฟอด้วย ครับที่สุด
ครับ กูเยอะดีนะครับบ้านหลังนี้
นี่ยิงตรงนี้ได้ไหมตรงกลางเนี่ยตรงซอกได้ปะ
ได้
เจ้าของบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
น่าจะโล่งแล้วเหลือห้องสองห้องเมื่อกี้ละเจาะห้องสองห้องนี้ก่อน
เฮ้ยพี่
โยนเลยโยนเลยสองลูก
ได้เลยได้เลย
ก็นี้แหละห้องของ
เมื่อไหร่มันจะระเบิด
ห้องขวา โอ้ย นี่ไงห้องของนี่ไงป้อมปืนอยู่ไหนวะ ป้อมปืนแล้วจะป้อมปืนแล้วป้อมปืนอยู่ขวา เอาไปยิงอัดป้อมปืนเลย
ได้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  โอเคครับพี่อาร์มลูกค้ามากูเออ ไม่พัง สักรอบ
โอ้ไม่แตกว่ะ
ผมมีอยู่อีกบ้องพี่เอาไหม มีเข้าไปฟังแล้วพี่ทำละ
น้องของละอย่าเบียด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 
อ๋อ โหโดน
น้องของละ
เออจะเปิด
วู้ไปเท่าไปเต็มเลย
ใช่เหรอ
โดดไปเลยก็โดดไปเลย
โดดไปแล้วเนี่ยเขาโดดได้เนี่ย
โอ้โหดูของอย่างแจม
โอ้ โห โอ้ของเยอะมาก
จัดจ้านว่ะหลังนี้ว่ะ
หลังนี้มันเหมือนแบบจะไม่มีอะไรแล้วผมจะจัดจ้านว่ะ เด็ดเลยเนี่ย
โอ้สปริงเว้ยของเว้ย ชอบเลยเนี่ย
โอ้ยเชือกโอ้ยเก็บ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  เหล็กโอ้ย มีทำซีโฟแจม เดี๋ยวอะไรไหมเนี่ย คืน นี่แหละห้องต้องสงสัย
และหลังนี้มีเท่านี้แหละเชื่อพี่
ไป
ไปได้ของแล้วกลับบ้าน
กลับบ้าน
เฮ้ยนี่เกียร์มีช่องเก็บของเก็บเกียร์เก็บเกียร์เก็บเกียร์
ไหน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  ไม่ใช่ของลับนี่หว่า โอ้กับดักเต็มเลยอ่ะ
เก็บกับดักมันเอาไปแลกได้เกียร์
ใช่เหรอ
ของพอเปล่า
โอ้เต็มแล้วว่ะ เด่นคืออะไรรู้ไหม พี่อาร์มไม่อยู่
ไปไรพอแล้วกลับพอแล้วกลับ มาเอาอีก ของคุ้มจัดนะครับไปกลับบ้าน
ไป กลับบ้าน